ดีจ้า เพื่อนๆชาวฮีโร่ ช่อง Bluebuble มีสติ๊กเกอร์ลายน้องฟ้าแล้วนะ เป็นเจ้าของสติ๊กเกอร์ลายน้องฟ้า ได้ง่ายๆเพียง search คำว่า Bluebuble ที่ร้านสติ๊กเกอร์แอปพลิเคชันไลน์อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะ น้องฟ้ากำลังรออยู่ มาซื้อกันเลยมาซื้อกันเลย
สวัสดีเพื่อนๆชาวฮีโร่ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในรายการ Blue Bubble Ranking จัดอันดับฮีโร่และในวันนี้เราจะมาจัดอันดับ สิบ อันดับเพลง มาสค์ไรเดอร์ที่ Blue Bubble ชื่นชอบกัน ก่อนที่จะไปรับชมกันสิ่งหนึ่งที่จะพูดถึงไม่ได้เลยสำหรับเพลง มาสค์ไรเดอร์นั่นก็คือเพลง Let's Go Rider Kick
Go Go Let's go 輝くマシン。
จากซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ภาคแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่ขับร้องโดยคุณชิมอนมาสโตะจัดเป็นบทเพลงอมตะและเป็นสัญลักษณ์ของผู้ผดุงความยุติธรรมที่สวมหน้ากากปกป้องผู้คนจากเหล่าร้ายอย่างมาสค์ไรเดอร์ได้เป็นอย่างดีแม้ว่าเวลาจะล่วงเลยผ่านมาถึงเกือบ ห้าสิบ ปีแล้วก็ตามแต่บทเพลง Let's Go Rider Kick จะไม่ถูกลบเลือนไปจากหัวใจของแฟนคลับมาสค์ไรเดอร์ทุกคนอย่างแน่นอนถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็เราก็ไปดู สิบ บทเพลงที่ Blue Bubble ชื่นชอบกันเลยอันดับที่สิบ Justify เพลงเปิดซีรีส์ของ มาสค์ไรเดอร์ ไฟ นั่นเอง เป็นเพลงเปิดซีรีส์ มาสค์ไรเดอร์ อีกหนึ่งเพลงที่เรียกได้ว่าเวลาได้ฟังแล้วต้องรู้สึกมันและสนุกสนานอย่างแน่นอน เพลง Justify ขับร้องโดย อิซ่าในปี สองพันสาม ถึงแม้ว่าระยะเวลาที่เพลงนี้ถือกำเนิดขึ้นมาจะผ่านมาหลายปี แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าเป็นหนึ่งในเพลงไรเดอร์ที่มีความเป็นเอกลักษณ์และติดหูเป็นอย่างมาก ฉะนั้นเราขอยกอันดับที่สิบให้กับเพลง มาสค์ไรเดอร์ ไฟ ไปเลย
มาสค์ไรเดอร์ไฟ
อันดับที่เก้า คาเมนไรเดอร์ ซูเปอร์วัน สำหรับอันดับที่เก้าขอยกให้กับเพลงเปิดซีรีส์ของ มาสค์ไรเดอร์ ซูเปอร์วัน เป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่ตัวผมได้รู้จักในวัยเด็กผ่านจากการดูแผ่น วี ซี ดี ของจอมพลังซูเปอร์วันนั่นเอง เพลงนี้ขับร้องโดยพระเอกของเรื่องนั่นก็คือโอกิคาซุยะหรือคุณชูซุเกะทาคาซุกิ และได้กลุ่มศิลปินโดโรกิเซเว่นทรีมาทำหน้าที่เป็นเสียงร้อง backup ให้ในเรื่องของ part ดนตรีและเสียงร้องจึงประสานกันจนเป็นอีกหนึ่งบทเพลงไรเดอร์ที่มีความไพเราะและเป็นเอกลักษณ์ต่อซูเปอร์วันเป็นอย่างมาก ฉะนั้นเพลงเปิดซีรีส์ของมาสค์ไรเดอร์ซูเปอร์วันเอาอันดับที่เก้าไปครอง อันดับที่แปด Anything Goes อันดับที่แปดตกเป็นเพลงแห่งซีรีส์ Mask Rider Ghost Anything Goes นั่นเอง จัดเป็นหนึ่งบทเพลงในตระกูล มาสค์ไรเดอร์ที่ตัวผมยอมรับเลยว่าเมื่อได้ยินครั้งแรกแล้ว จะฟังแบบเพลินจนเพลงจบกันเลยทีเดียว และเป็นเพลงที่ผสมผสานเมโลดี้ได้อย่างไพเราะและสนุกไปในเวลาเดียวกัน โดยเพลง Anything Goes ขับร้องโดยคุณมากิโอกุโระ
Anything goes その心が熱くなるもの。
สำหรับพวกเรา Bluebuble ไม่ว่าจะฟังเพลงนี้กี่ที ก็ยังคงเป็นเพลงที่สนุกและเหมาะสมกับ มาสค์ไรเดอร์ โอ๊ตเป็นอย่างมาก ฉะนั้นเพลงเปิดซีรีส์ มาสค์ไรเดอร์ โอ๊ตเอาอันดับที่เก้าไปครองเลย
負ける気しないはず。
อันดับที่เจ็ด Full Force สำหรับอันดับที่เจ็ดจะไม่ใช่เพลงเปิดซีรีส์แต่อย่างใด แต่เป็นเพลงประกอบฉากต่อสู้นั่นเอง นั่นก็คือ Full Force จากซีรีส์ มาสค์ไรเดอร์ คาบุโตะ สำหรับใครที่ติดตามดูซีรีส์นี้แล้วแล้วก็ทุกครั้งที่เพลงนี้ดังขึ้นมาในขณะที่คาบุโตะต่อสู้กับวอร์มอยู่นั้น จะเป็นฉากที่มีความดูเดือดและสมบูรณ์แบบสุดยอดกันเลยทีเดียว เพราะตัวเพลงมีท่วงทำนองเมโลดี้ที่มันเอามากๆ สามารถนำมาประกอบฉากต่อสู้เพื่อเสริมบารมีให้มาสค์ไรเดอร์คาบุโตะดูเก่งและ cool แบบสุดๆกันเลยทีเดียว โดยเพลงนี้จะเป็นผลงานการสร้างสรรค์โดยกลุ่มศิลปินวง Ridership ที่รับหน้าที่ทำเพลงประกอบซีรีส์มาสค์ไรเดอร์อีกหลายเรื่องกันเลยทีเดียว และในเวอร์ชั่น cover ของวง Scarlet Band ในรูปแบบของการใช้ภาษาไทยที่มีความหมายลึกซึ้งและลงตัวเป็นอย่างมาก จัดเป็นเพลง Full Force อีกเวอร์ชั่นที่ผมชอบเอามากๆเลย ฉะนั้นขอยกอันดับที่เจ็ดให้เพลงนี้ไปเลย อันดับที่หก Boundless Light ตามมาติดๆกับอีกหนึ่งบทเพลงที่สร้างสรรค์โดย Ridership เป็นเพลงประกอบฉากต่อสู้ของซีรีส์ Mask Rider Ryuki นั่นเอง ถ้าท่านผู้ชมคนไหนเคยเล่นเกม PlayStation วันของ Mask Rider Ryuki แล้วแล้วก็เมื่อเวลาใส่การ์ดท่าไม้ตาย เพลงนี้ดังขึ้นมาก็จะเป็นความมันแบบขีดสุดกันเลยทีเดียว
ストライクベッド。
และทุกครั้งที่ผมได้ยินเพลง Boundless Light ทีไรเกมมาสค์ไรเดอร์ดุคิจะลอยเข้ามาในหัวผมแบบทันทีบอกได้คำเดียวกับเพลงนี้ว่าผมรู้สึกชอบเลยอันดับที่ห้า Set Up Kamen Rider X นี่เป็นอีกหนึ่งบทเพลงระดับตำนานในประวัติศาสตร์ของมาสค์ไรเดอร์นั่นก็คือเพลงเปิดซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ X นั่นเองเวลาที่เพลงนี้ดังขึ้นก็จะสัมผัสได้ถึงความทรงพลังฮึกเหิมและภาพความทรงจำที่ X Rider ต่อสู้กับพวกปีศาจนั่นเองโดยเพลง Set Up Kamen Rider X นั้นขับร้องโดยนักร้องเพลงโทคุระดับตำนานนั่นก็คือคุณอิจิโร่มิซุกิ
銀の仮面に黒マフラー、額に輝く V と V。
เป็นศิลปินอีกหนึ่งท่านที่ฝากผลงานเพลงไว้อย่างมากมายกันเลยทีเดียวสำหรับผมไม่ว่าจะฟังเพลงนี้กี่ครั้งก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่มีความคลาสสิกและเป็นอมตะแบบขีดสุดฉะนั้นเราขอมอบอันดับที่ห้าให้กับเพลงเปิดซีรีส์ มาสค์ไรเดอร์ X ไปเลย
仮面ライダー
อันดับที่สี่ Kamen Rider Agito ยี่สิบสี่จุดเจ็ด เวอร์ชันเป็นอีกหนึ่งเพลงเปิดซีรีส์ของ มาสค์ไรเดอร์ อากิโตะที่ช่อง Bluebuble ชื่นชอบจนถึงขีดสุดโดยเพลงนี้จะเป็นเพลงเปิดที่สองของซีรีส์นี้ที่เมื่อฟังแล้วจะสัมผัสได้ถึงความเท่ที่เหมาะสมกับ มาสค์ไรเดอร์ อากิโตะเป็นอย่างมากเป็นเพลงเปิดซีรีส์ไรเดอร์ที่ได้ฟังแล้วรู้สึก impact อย่างมากแม้เพลงนี้จะไม่ใช่เพลงร็อกหรือมีจังหวะเร็วก็ตามโดยเพลงนี้จะได้คุณชินิจิ อิชิฮาระที่มีน้ำเสียงทรงพลังเป็นอย่างมาก ฉะนั้นเพลงเปิดซีรีส์มาสค์ไรเดอร์อากิโตะเพลงที่สองเราขอยกให้อันดับที่สี่ไปครองเลย
You can do it, キャンセロ仮面ライダーアギト。
อันดับที่สาม ทัตคาเอะคาเมนไรเดอร์ วี สาม เพลงเปิดของซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ วี สาม เป็นอีกหนึ่งบทเพลงอมตะของประวัติศาสตร์ไรเดอร์ที่มีความคลาสสิกและเป็นเอกลักษณ์แบบขีดสุด
赤い赤い赤い仮面のブイスリー。
เมื่อเราได้ยินเพลงนี้แล้วแล้วก็ไรเดอร์ วี สาม จะปรากฏกายออกมาต่อสู้เพื่อผดุงความยุติธรรมในทันที โดยผู้ร้องเพลงนี้ก็เป็นใครไม่ได้นอกจากคุณมิยาอุจิ ฮิโรชิ หรือคาซามิชิโร่พระเอกของเรื่องนั่นเองและได้กลุ่มศิลปิน The Swinger ทำหน้าที่ในการขับร้องประสานเสียง backup ให้กับเพลงนี้อีกด้วย ทำให้บทเพลงนี้มีความทรงพลังแบบสุดๆ ฉะนั้น Bluebuble ขอยกอันดับที่สาม ให้เพลงเปิดของ มาสค์ไรเดอร์ วี สาม ไปเลยอันดับที่สอง Kamen Rider Black อันดับที่สองตกเป็นเพลงเปิดที่มีจังหวะสุดมันเร้าใจสไตล์ยุค แปดสิบ ของซีรีส์คาเมนไรเดอร์แบล็ค เป็นอีกหนึ่งบทเพลงในตระกูลมาสค์ไรเดอร์ที่มีจังหวะเมามัน ตื่นเต้นและมีความทรงพลังแบบสุดๆ เมื่อผมได้ฟังเพลงนี้แล้วทีไรก็สามารถสัมผัสได้ถึงความเท่ของมาสค์ไรเดอร์แบล็คแบบขีดสุดกันเลยทีเดียว โดยผู้ร้องเพลงนี้ก็คือคุณคุโรตะเทสึโอะหรือมินามิโคทาโร่พระเอกของเรื่องนั่นเอง จึงทำให้เพลงเปิด มาสค์ไรเดอร์แบล็ค มีเอกลักษณ์และบ่งบอกถึงตัวตนของมาสค์ไรเดอร์แบล็คได้เป็นอย่างดี ฉะนั้นเพลงเปิดซีรีส์มาสค์ไรเดอร์แบล็คจึงคว้าอันดับที่สองไปครอง และอันดับที่หนึ่ง แปลงร่าง และอันดับที่หนึ่งตกเป็นของเพลงสุดเท่จากซีรีส์ มาสค์ไรเดอร์ Black อาร์ เอ็กซ์ นั่นเอง ยังคงเป็นการสานต่อความมันจากเพลง มาสค์ไรเดอร์ Black
光のオーロラ身にまとい
แต่ว่าเพลงเปิดในซีรีส์ของ Black อาร์ เอ็กซ์ นั้นจะมีเมโลดี้ท่วงทำนองในช่วงเริ่มต้นที่สงบนิ่งเหมือนเป็นการสื่อความเป็นผู้ใหญ่ของมินามิโคทาโร่ที่มีความเติบโตขึ้น ก่อนที่จังหวะของเพลงจะรวดเร็วเร้าใจมากยิ่งขึ้นเมื่อท่อนที่ร้องว่า Wake Up the Hero ดังขึ้น ซึ่งเป็นบทเพลง มาสค์ไรเดอร์ อีกหนึ่งเพลงที่มีความตราตรึงใจของแอดบลูเป็นสุดๆ โดยผู้ที่เป็นเจ้าของเสียงอันทรงพลังในบทเพลงนี้นั่นก็คือคุณทาคายุกิ มิยาอุจิ อีกหนึ่งนักร้องในวงการโทคุที่ฝากผลงานเพลงไว้อย่างมากมายหลายเรื่องกันเลยทีเดียว ฉะนั้นในวันนี้พวกเรา Bluebuble ก็ขอมอบอันดับที่หนึ่งให้กับเพลงเปิดของซีรีส์ มาสค์ไรเดอร์ Black อาร์ เอ็กซ์ ไปครองในหัวใจของพวกเราไปเลย จบกันแล้วนะครับสำหรับสิบอันดับเพลง มาสค์ไรเดอร์ ที่ Blue Bubble ชื่นชอบ หวังว่าเพื่อนๆชาวฮีโร่ทุกคนที่อยากรู้จะได้รู้กันทั่วถึงถึง สิบ เพลงไรเดอร์ที่เราชอบจากหัวใจของพวกเรากันแล้วนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้แล้วก็ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรากันด้วย กดถูกใจแฟนเพจ Facebook เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเรากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย